สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้ผมจะมา diy ครับทุกคนนี่ ซองใส่แมสครับ ใช้หมดอย่าทิ้งนะครับ ทุกคนมีประโยชน์ครับ เราสามารถที่จะใส่อาหารได้ แต่ก่อนที่จะนำมาใส่อาหารนะครับ ควรที่จะล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ตากให้แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ นี่ครับทุกคนขนมจีน ผมซื้อมาเมื่อตอนกลางวันนะครับ กินไม่หมด เราก็
ขนมจีนบูด
ยังไม่ได้บูด นี่แล้วก็พับ แบบนี้ แล้วก็ ใส่ เข้าไปในถุง แมสนะครับ นี่แบบนี้แล้วจากนั้นก็ ปิด ปากซิปถุงซิปให้เรียบร้อยครับทุกคน แบบนี้แล้วก็นำไปใส่ตู้เย็นครับ นี่ วางไว้ตรงนี้ครับทุกคน แล้วก็ปิดไว้ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ diy ถุงแมสนะครับนี่มีประโยชน์ครับอย่าเพิ่งทิ้ง เอาละครับทุกคนถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ไปกี้ด้วยครับอ้อแล้วบางคนอาจจะบอกว่า ทำไม ไม่ รัดหนังยางเลยนะครับแบบนี้ ถ้าเรารัดหนังยางมันจะดูแบบ อืมไม่สวย
มีอากาศข้างใน
อืมแบบเทอะทะนะทุกคนเนี่ย แต่ถ้าเราพับแบบนี้แล้วก็ ใส่เข้าไปในถุงแมสมันก็จะดูเรียบร้อยหน่อยนะครับ เอาล่ะทุกคนจบคลิปจริงๆแล้วบ๊ายบาย